คณะสายบุญบารมีธรรม ไม่ว่าจะเป็นจากพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญเมื่อคืนนี้มาจาก หลายบ้านหลายหมู่บ้านมาร่วมทำบุญด้วย แล้วก็ญาติโยมมาจากกรุงเทพมหานคร โยม อุปถัมภ์ประธานอาจารย์ พระครูปลัดธนุวัฒน์
นี่เข้าไปไทยข้างใน นี่เข้าไปไทยข้างในนี่
วันนี้ก็เดินทางมาอาจารย์พระ อาจารย์บุญแต่งจากกาญจนบุรี นำพา ญาติโยมมาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพขวัญประหารมหาคุณโยมอำนวยหอมศรี คุณโยมวิเชียรคำพันธ์ ทำเองจัดเองถวายเองมีเองมาเอง ประธานประธานนายกเทศบาลเมืองอำนาจอำเภอนายกเทศบาลเมืองอำนาจ คณะครูจากโรงเรียนลืออำนาจวิทยาคมดร.บุญลือโกมลศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนลืออำนาจวิทยาคมคุณโยม ผอ.ขันทองพนมชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลอำนาจวันนี้ก็มาร่วมทำบุญด้วยท่านประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน คุณพ่อสมานคุณพ่อสวีคุณพ่อวินัย สจยุยง ใจพันธ์คุณโยมสจปัญญา ตอนนี้ครบทั้งหมดคณะกรรมการสภาเทศบาลอำนาจ ก็มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยทุกคืนนี้ พระคุณหน่อยก็มาตั้งพระอยู่ที่อาจารย์ถวาย จะแห่หลังจากทำบุญตักบาตรก็จะแห่ไปวัดพระ
ครับ
ปล่อยวัดอีคู จะเปิด
ผู้ซอยครับผู้ซอย ก็ยัง
ทำแดงด้วย
ผีฟ้าว่ามีฝนก็ตก
จะมาฮ้อน
ฝนตกดิน <laughs> เอาผีฟ้าบ่มีในหัว
เพิ่นอมน้ำมนต์เนาะ
ฮะ บ่มีบ่มี บรรยากาศ
ปีได้กับปีนั้นเนาะบุญนี่เนาะ
เอ้าไม่บ่
มาจังไดเนาะ
<laughs> บรรยากาศ บ่มีครับมื้อนี้ บ่มีหมอ เอ๊ะตาคนให้ตักบาตร
ตั้งหากเอาย่างที่ละย่างแพ้ก่อนที่ละผู้หนึงเอาใส่เพิ่น
<coughs> บ่มีบ่มี
ผู้หนึงย่างเอาใส่ปัจจัยไปก่อนหลาน
บรรยากาศตักบาตรครับผม
หลังจากประกอบพิธีทำบุญตักบาตรเสร็จ หลวงพ่อพระครูพร้อมด้วยท่านนายอำเภอ คณะท่านนายกก็จะ ไปร่วมปล่อยปลาที่ลำห้วยค้อวันนี้มา คุณแม่พรทิพย์พลเกียรติอดีตนายกเทศมนตรีคนหน้าคุณแม่ประเสริฐเพ็ญจันทร์ อดีตนายกเทศมนตรี
เอาแม่
บรรยากาศครับ
จังหวัดพลังงานสภาผู้แทนราษฎร นี้พร้อมในการ จัดกิจกรรม บำเพ็ญบุญกุศลเนื่องในวัน คล้ายวันเกิดหลวงพ่อพระครูสิริศิลวัฒน์หรือว่าวันบูรพาจารย์ ทำบุญอุทิศหาอดีตสมภารเจ้าวาดญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา วันนี้พระสงฆ์ มาเกือบ70 กว่ารูปญาติโยม น่าอนุโมทนา ผลไม่มีปัญหา เทวดาก็อนุโมทนาบุญด้วย อาจารย์พระครูโกวิทก็นำศิษยานุศิษย์จากธรรมสถานเหล่าป้ายญาติโยมบางส่วน ที่มาเมื่อคืนนี้วันนี้อาจมาบางมันสลับเปลี่ยนพี่น้องบ้านเพียงใหญ่มาตั้งแต่ตี 5วันนี้หลังจากหมอวิน ทางเจ้าหน้าที่พยาบาลจากโรงพยาบาลมาด้วย ผลักดันจนงานของวัด ท่องเที่ยวเป็นมิตรกับสุขภาพผ่านพ้นแผนประเมินของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยวันนี้จะให้หลวงพ่อพระครูหรือหลวงพ่อเจ้าคุณใหม่ มอบเกียรติบัตร ถือว่าในนาม ลายเซ็นพระครูสิริศิลวัฒน์เป็น ลายนามจากนั้นก็จะไม่ได้ลงนาม ลายนามนี้อีกต่อไป ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายของการเซ็นลาย ชื่อพระครูสิริศิลวัฒน์ ดังที่ญาติโยมได้รับทราบวันนี้ทุกภาคส่วน เคยปล่อยปลา ทำไหม ท่านในอำเภอก็เดินพร ร่วมปล่อยปลาท่านนายกร่วมปล่อยปลากับหลวงพ่อพระครูด้วย ท่านนายกท่านสจให้ร่วมปล่อยปลาด้วย ปล่อยปลากับหลวงพ่อพระครูด้วย แม่ หลวงพ่อพระครูไปปล่อยปลาด้วย โอ้ย ยังผู้ประหลัดนำหลวงพ่อพระครูไปปล่อยปลา ที่ลำเมื่อว่าท่านอำเภอจะช่วยปล่อยปลาด้วย เดี๋ยวท่านสจท่านนายกท่านกำนัน เอาปล่อยปลานะ เอาไป ตรงไปเลยในอำเภอตรงไปนั่นเลยตรงไปนั่นเลย ไป ไอ้นี่นี่ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ เนี่ยไป เชิญไปปล่อยด้วยกัน ไอ้ท่านสจ ท่านรัฐท่านรองปลัดที่ปล่อยปลาก่อนนะ ท่านนายกปลัดรองปลัด ปล่อยปลา
<coughs> ได้หมดครับได้หมด
ไปร่วมปล่อยปลาที่ลำห้วยปอ
อ้อ <laughs> ในท้องเพิ่นบ่ได้มา
จะมีเจ้าหน้าที่เตรียมไว้ที่โน่น
แม่น
หลังจากปล่อยปลาเสร็จหลวงพ่อจะ
ห่วยอิหยังล่ะนี่
นั่งตรงนี้ไม่คุณนะ ปล่อยปลากับหลวงพ่อ
โอ้ถ่ายเพิ่นเนาะนี่
เพราะว่ามีอยู่ 42 ท่าน
เอา
ผู้ในการกองการศึกษากองคลัง
บรรยากาศครับผมตักบาตร
กองสาธารณสุข ญาติโยมโยมเจ ช่วยไป
น้อมี่ครับ
เพราะว่าพอดีละปล่อยปลาเสร็จก็บิณฑบาตรอบอุโบสถ ญาติโยมเข้าสู่ศาลาเลยนะโยมนะ เข้าสู่ศาลาการประเรียน เราจะได้ประกอบพิธี รับพรแล้วก็กรวดน้ำอยู่ที่ศาลาการประเรียน เจริญพรญาติโยมแม่ออกพ่อออกบ้านเรา
ยืนห่างกันแท้
ทางที่คณะสายบุญบารมีธรรมก็เข้าสู่ศาลาการประเรียน เจริญพรมีเก้าอี้นั่ง ไม่ต้องสะดวกสบาย ญาติโยมสะดวกสบาย แล้วก็เราก็มีการตั้งเก้าอี้สำรองไว้ด้วย เพื่อเต็ม
<coughs> ถ่ายคลิปครับถ่ายคลิป
เต็มญาติโยมเข้าเลยคุณแม่ใหญ่พ่อใหญ่ ญาติโยมจากบ้านเชียงใหญ่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
จากทุกภาคส่วน ต่อไปตลาดมันมี
<coughs> เอาไปเสร็จล่ะโอ้อันนี้สูงวัยครับผม
เข้าภาย ในศาลา จะได้เห็นวิธีการด้วย
บรรยากาศครับเพิ่นนั่งหา
จะได้
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ร่วม ประกอบพิธ
อ๋อบรรยากาศีสูงวัยนะครับเนี่ย
ทำบุญให้มันครบวงจรไปสมาทานศีลที่โน่นด้วย
สูงวัย
เมื่อกี้ให้ทาน
อันนี้ก็สูงวัยบ่นี่โอ
ต่อไปก็เป็นศีล
้สูงวัยสูงวัย
แล้วก็ภาวนา จะได้พรเข้าไปในศาลาโยมนะ
บรรยากาศครับผม
เข้าไปภายในศาลา ไม่ออกบ้านเฮาแน่ไม่ออกบ้านเก่งใหญ่ไม่ออกบ้านโคกรอก
เวลาจัดงาน หลวงพ่อจัดเก้าอี้ให้ญาติโยมเยอะ ท่าน ปลัดโก้ ท่าน ปลัดโก้ ก็อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยก็เป็นเคยอยู่ ท่านสเทพชานุชิตมาเชื่อ เพราะฉะนั้นเจริญพรเชิญญาติโยมและท่านสจ ทั้งสจของอำเภอเลือมนาจทั้งสจของสตพาน ถือว่าเป็นศิษยานุศิษย์ในหลวงพ่อเจ้าคุณพระวชิรปรีชาญาณ วันนี้ ถือว่าจะเป็นการประกอบพิธีบูรณาการ ทั้งพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลของหลวงพ่อ ญาติโยมกับหันหน้าทางตะวันออกก็ได้นะสิมาคารวะหลวงพ่อก่อน คณะสงฆ์ โดยการนำของหลวงพ่อพระครูสิริสมานจรคุณเจ้าพระคุณอำนาจเจริญหลวงพ่อพระมหาสำเร็จกิติปัญโยปริธรรม7ประโยคพระเพื่อพนา ท่านอาจารย์พระครูปริยัติวิชามีเจ้าวาดวัดอำนาจมี โยมบิดาโยมมารดา ของท่าน โดยเฉพาะคุณแม่หา ยายหาซึ่งเป็นโยมมารดาที่ได้ถึงแก่กรรมไป ปี2 ปี ที่ผ่านมา เหตุนั้นนะครับก็ เจริญพรญาติโยมเด้อ ครูบาอาจารย์ก็นิมนต์ครับนิมนต์ด้านในศาลานะครับด้านในศาลา บิณฑบาตแล้วนิมนต์วางบาตรไว้ก่อนแล้วก็นิมนต์ที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าเก้าอี้รับรองของหลวงพ่อ ด้านหน้าเก้าอี้รับรองของหลวงพ่อเราจะประกอบพิธีคารวะหลวงพ่อนะครับถ้าก่อน ประกอบพิธีด้านในเสร็จแล้วนะครับพระสงฆ์ ในส่วน หนึ่งนะครับจะฉันเพลด้านในศาลาการประเรียน อีกส่วนหนึ่ง จะฉัน ภัตตาหารที่ด้านหน้าอุโบสถนะครับด้านหน้าอุโบสถ ในส่วนของฉันภัตตาหารเช้าในวันนี้ โดยปกติจะมีเพลด้วยแต่ปีนี้ หลวงพ่อเจ้าคุณมีศาสนกิจหลายที่หลายแห่ง ทั้งศาสนกิจ ในส่วนของส่วนรวมนะครับส่วนมากหลวงพ่อศาสนกิจส่วนตัวนี่จะ มีเวลาเล็กน้อยส่วนรวมนี่จะเยอะพอสมควร เหตุนั้นหลวงพ่อเป็น เรียกว่า ถ้าทุกวันนี้ก็ เป็นจิตอาสาแล้วนะครับ หมวกสีฟ้าหมวกสีเหลืองผ้าพันคอสีฟ้าหรือหมวกสีฟ้าผ้าพันคอสีเหลือง จิตอาสาหลวงพ่อมีสีเดียวคือ สีมคาสามัคคีนำคณะสงฆ์อำนาจเจริญ มีความสามัคคีปรองดองกัน ในเบื้องต้นนะครับจะเป็นการประกอบพิธีสามัคคีกรรมคารวะ หลวงพ่อเจ้าคุณพระวชิรปรีชาญาณเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ ดังนั้น ในส่วนนี้เตรียมความพร้อมรอก็เจริญพรเชิญญาติโยม แต่ในช่วงที่คณะสงฆ์คารวะญาติโยมที่นั่งเก้าอี้ก็ขอความอนุเคราะห์ ท่านที่สะดวกนั่งลงกับพื้นเนาะลงกับพื้นให้เท่ากับพระสงฆ์อย่าสูงกว่าท่าน ดังนั้น
เต
ครูบาอาจารย์
เทนะทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต มหาเทเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต
อะหัง ขมามิ เทวิเม ขมิตปัง อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
เข้าไปหาเลยรีบ
วัดป่าไต เอารูปหลวงพ่อออกมาเนาะ กราบอาราธนาพระสงฆ์ ได้พิจารณาบังสุกุลครับ รูปหลวงพ่อออกมานะครับท่านพระครูวาปีครับมา
อนิจจาวัฏสังขาราอุปา
โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า
สตุสเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย วิวั
ชันตุสัพพะโรโค
วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
เอ คายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจัง
วุ
ธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง